สวัสดีครับผมพีนะครับวันนี้ผมอยู่กับ
ครับ ผมปิงครับผม
ครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปที่ตึก C สอง ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะไปดูกันว่าตึก C สอง ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ วันนี้ผมจะให้ปิงนะครับเป็นคนบอกรายละเอียดว่าในตึก C สอง นั้นมีอะไรบ้างนะครับจะเชิญรับชมกันเลยครับ
ไปเลยสวัสดีครับทุกคนอ่าตอนนี้เราก็อยู่หน้าตึก C สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สบายแล้วอ่ะ ตึกชื่อตึกนิเทศศาสตร์คอมเพล็กซ์ปองทิพย์ โอสถานเคราะห์นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าห้องเรียนเป็นยังไงแบบ มีอะไรให้เราได้ชมบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
เดี๋ยวที่หมาย
อันนี้เป็นการรีวิวลิฟต์ของผมเองนะครับผม
จุได้กี่คนครับ
จุได้ ยี่สิบคน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบกิโลอันนี้ห้ามสูบบุหรี่นะครับทุกคนครับผมตอนนี้เราก็ออกมาจากลิฟต์แล้วเราอยู่ที่ชั้นสี่คือชั้นที่พวกผมเรียนก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์ ห้องกันแต่ว่าเราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำกันก่อน ตามมาครับตามมาตามมา อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชายอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ผู้หญิงนะครับ
เข้าไปได้ไหม
แต่ว่าไม่เข้าดีกว่านะครับ ก็คือเราออกมาเลี้ยวซ้ายเราก็จะเจอห้องน้ำเลยต่อไปเราจะไปดูห้องกันว่ามีแบบไหนกันบ้าง ครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องแรกที่เราจะเข้าไปดูแล้วเป็น ห้องแบบโค้งนะครับนั่งได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่นั่งของอาจารย์ครับเวลาอาจารย์สอนแล้วก็มีโปรเจคเตอร์ แล้วก็มี แอร์ที่เย็นมาก ทุกคนต้องหนาวแน่นอนครับผมผมบอกให้ เพราะว่าขนาดผมยังหนาวเลยนะครับขนาดตากล้องตากล้องชูโชว์เสื้อหน่อยสิเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาว
ใช่สุดหนาวมันหนาวจริงๆนะเนี่ย
หนาวหนาวมากหนาวมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันนะครับผมไปครับผมตอนนี้ก็อยู่ห้อง ถัดไปแล้วก็เป็นห้อง อ่าโต๊ะยาวนะครับ ขนาดอันนี้จะเป็นห้องไซส์แบบเล็กนะครับ ก็อยู่ได้สามสิบถึงสี่สิบคน แล้วเราก็จะเห็นตากล้องของเรา เปลี่ยนตากล้องนิดนึงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของอาจารย์ก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะ ใกล้กับโต๊ะนักศึกษาเลย แล้วก็มีโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ไฟก็ สว่าง ไม่แสบตาเลย
แอร์เย็นไหมครับ
อุ้ย อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วมอเรา แอร์เย็น แอร์เย็นมากที่สุดแล้ว ก็เดี๋ยวมีอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องแบบประมาณนี้แหละครับแบบใหญ่กว่า ก็เดี๋ยว ผมจะพาทุกคนไปดูไปครับทุกคนไปครับสำหรับห้องถัดไปนะครับ ก่อนจะไปนี่ เพื่อนๆของผมเอง เป็นไง แต่ละคนหล่อ แต่ก็ไม่เท่าผมอยู่ดีนะครับผม ไปครับไปกันต่ออ่าอันนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วที่ผมจะพาทุกคนมาดู โต๊ะแบบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะใหญ่กว่าหน่อย ไม่หน่อยอะเยอะเลย ก็อยู่ได้ประมาณหกสิบคนเลย
ใหญ่กว่าเดิม
ก็ อันนี้ก็มีกระดานอยู่ด้วย มีกระดาน อันนี้มีกระดานครับ
เขียนอะไรวะครับเนี่ย
อันนี้เขียน Intexcitation อันนี้ผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรผมไม่เก่ง
อ๋อคุณปิงเรียนวิชานี้เหรอครับ
ไม่เรียนครับผมเรียนคนละวิชากัน ก็ห้องก็ตามห้องก็กว้างมาก และคนนั้นเขาเป็นอะไรครับ สัมภาษณ์อะไรไหมสัมภาษณ์ อุ้ย เรียนเลย สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อเอกครับ
คุณคุณเอ็กมาทำอะไรที่นี่ครับ
คือคือผมว่าจะมาเรียนแต่แบบดูเวลาผิดไปหน่อย
อ๋อ
เรียนกับผีเหรอครับเนี่ย
เพราะว่าเลิกกันหมดแล้ว
ก็ แล้วคือมาผิด
ทีนี้ อ่ะก็มาผิดนิดนึงก็ลำบากเลย
ว้าวุ่นในทีนี้
ก็คือนั่งหน่อยเอาบรรยากาศการเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วโต๊ะข้างหลังนั้นใครนั่งครับ
ไม่น่าดีแล้ว ครับผมก็ สำหรับการทัวร์ห้องนะครับ ก็ก็มีเท่านี้นะครับ มีหลักๆก็อยู่มีประมาณสามห้องก็ วันนี้ก็ ผมขอตัวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ